น้ำของโรงเรียน
ไปห้องน้ำกัน
แน่ใจอะ
ไปกัน ฉันอยากไปเข้าห้องน้ำน่ะ
ยังไม่ค่อยปวดฉี่เลยเดี๋ยวนั่งรออยู่ตรงนี้นะ
โอเค
ทุกคนมัน ใครไม่ปวด โอเคไป
นั่นใครนะ นั่นใครเราไปดูกัน นั่นมันใครนะ ฮะ
เอ้ย ขอโทษด้วยที่ตามมานะ แล้วก็มาเลย แล้วมันก็หยุดเดิน หยุดเดินทำไมอ่ะ แล้วมันก็เริ่มเรียกเลย
ก่อนที่ฉันจะเข้าไป ฉันเห็นอีกาดำตัวหนึ่ง แล้วพอฉันเข้าไปฉันก็เจอใครไม่รู้
ใครยังไงอ่ะหน้าเหมือนฉันเหรอ
ใช่หน้าเหมือนนายมาก ฉันก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้อ่ะ
ถ้างั้นฉันขอไปดูอีกรอบนึงแล้วกัน
แน่ใจนะ
แน่ใจนะ
ไม่เรากลับห้องกันเถอะ
โอเค
อะไร ไม่อยากรู้ เช้าชายมานี่ กลับห้องเถอะ
กัน
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งก็แค่คนหน้าเหมือน ไม่มี หรอก ใครเป็นเวรบ้างอะ ในนี้ใครเป็นเวรไหม อ้าวเจ้าชาย วันนี้ต้องทำเวรไม่ใช่เหรอ
ทำไมข้าข้างกันฉัน ก็ เราไปห้องน้ำกันครับดีไหม
แน่ใจนะว่าจะไปจริงอ่ะ
จริงอ่ะ อย่าไปกลัวเลย
โอ้ย เหม็นเหม็น แต่ โอเค ฉันจะเป็นตัวดู ฉันจะเป็นตัวดูให้
ได้เลย
ไปแล้วสิ ไป
แล้วฉันด้วยสิ
ไปอยู่หลังหน่อยดิ
กล้าไปก่อนเลย นั่นมันใครน่ะ ฉันเห็นใครไม่รู้
ฉันขออยู่ข้างหลัง กลัว
ไม่เป็นไรหรอกหมามันไม่มีอะไรหรอก ใครน่ะ กล้าเหรอ?